สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Sirimon Chingprom ม.5/3 เลขที่ 24 ดิฉันจะมาพูดโน้มน้าวใจในหัวข้อเรื่องสมุนไพรต้านโควิด-19 ค่ะ สมุนไพรที่ดิฉันเลือกมาก็คือ กระชายค่ะ ในชั่วยามนี้กระแสการนำพืชผลมาช่วยบำรุงและต่อต้านโรคโควิด-19 โดยหลายๆคนอาจเชื่อว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการช่วยต้านโรคดังกล่าวได้ ซึ่งรวมถึงกระชายที่เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยในการต่อต้านโรคนี้ โดยพบว่าสารสกัดกระชายขาวมีฤทธิ์ต้านโควิด-19 ในหลอดทดลอง นักวิจัยเร่งพัฒนาสารสกัดกระชายขาว เพื่อใช้เป็นยาสำหรับโรคโควิด-19 คาดว่าใช้เวลาอย่างน้อย 1 ปี ในการวิจัยและพัฒนาให้สำเร็จ โดยโครงการวิจัยต้านเชื้อไวรัสโคโรนาจากสมุนไพรไทย สำหรับกระชายนั้นเป็นพืชล้มลุกที่มักนิยมนำเหง้ามาใช้ประกอบอาหาร แต่พืชชนิดนี้มีสรรพคุณตั้งแต่รากไปถึงใบ ใบกระชายใช้นำการบำรุงธาตุ แก้โรคในปากคอ ถอนพิษ และแก้โลหิตเป็นพิษ เหง้าและรากกระชาย แก้โรคบิด ขับปัสสาวะ และใช้เป็นยารักษาภายนอก ทารักษาขี้กลาก เหง้าใต้ดินกระชาย จะช่วยในการแก้ปวดท้อง แก้มวนท้อง ประโยชน์จากกระชาย 1. แก้ท้องร่วง 2. แก้ท้องอืด 3. แก้โรคบิด 4. แก้ริดสีดวง 5. บำรุงหัวใจ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ